คนก็อยากจะเริ่มใหม่กันหมดแต่มันเริ่มยังไงจะเริ่มไง ผมไม่รู้จะทำไงอ่ะเราไม่มี กองกำลังขนาดนั้น อืม สู้ๆเนาะ แบ่งของมาช่วยเนาะ ไม่ต้องหรอก ขอบคุณครับ ครับ เดี๋ยวแล้ว ก็สู้ๆเดี๋ยว นี่เดี๋ยวเอาให้บ้านนี้ด้วย
ลำบากมาก
อันนี้ต้อง ต้องให้ทางจังหวัดนะผมพูดมากไม่ได้เดี๋ยวโดนว่า
ไม่ไม่รู้จะไปประสานใครเนาะเราชาวบ้าน
แล้วผู้ใหญ่หรือว่ากำนันอะไรแถวนี้ก็แจ้งได้ไหม
ไม่มีเลย
แล้วผู้นำชุมชนหรือว่าคนที่ติดต่อหน่วยงานรัฐ
ไม่เห็นเลยค่ะไม่เห็นมีใครมาเลย
ได้นะเป็นการเป็นมุมสะท้อนจากประชาชนนะผมก็ไม่ได้อยากจะไป เหน็บแนมอะไรนะเพราะว่าเดี๋ยวมันกลายเป็นว่าเอาดีเข้าตัวช่วยคนอื่นแล้วก็เดี๋ยวจะกลายเป็นดราม่าหาว่าเราแบบมาอวดอวดดีนะครับแต่ผมเชื่อว่าประชาชนด้วยกันเอาแบบเนื้อในจริงๆของคำว่าประชาชนด้วยกันเนี่ย สำหรับผู้ที่เคยเกิด เพศภัยต่างๆเนี่ย ผมว่ามีคำตอบใจแน่นอนเลย ว่าอะไรคือ คือความแท้จริง เราบางทีเราพูดกันแบบ จริงๆจากจากความจริงเลยนะแบบบางทีเนี่ยเราต้องยอมรับความจริงว่า บางอย่างมันต้องพัฒนาได้แล้วบางอย่างมันต้องมีการตั้งรับมีเชิงรุกที่ไม่ใช่เป็นแผนแม่บทหรือเป็นแค่ตัวหนังสือหรือว่าแค่มารอรับตอนคนใหญ่คนโตมาเรือมาจอดเยอะแยะมากมายมีรถทรัพยากรไปเต็มไปหมดเลยแต่ในหน้างานจริงๆมันกระหล่อมกระแหลมเนี่ยมันประชาชนเขาเห็นไง เขาจ่ายภาษีนะครับฉะนั้นเวลาผู้หลักผู้ใหญ่มาเนี่ยบางทีมาโดยไม่ต้องบอกคน ไม่ต้องบอกแบบ ลูกน้องลูกน้องบ้างก็ได้นะมาให้เห็นด้วยว่าจริงๆแท้จริงในโลกใบนี้ในสังคมเนี่ย มันมีอะไร จะได้ เมื่อมีอำนาจบาตรใหญ่จะได้เอาไปปรับเปลี่ยนได้ว่าอะไรคือเชิงรุกที่จะตอบใจประชาชนได้ เนาะผมพูดในมุมแค่นี้พอเพราะว่าเดี๋ยวไม่งั้นเดี๋ยวจะกลายเป็นว่าเรามาแบบเอาดีเข้าตัวชั่วอื่นแล้วมันจะดูเลวไปนะครับแต่นี่คือพูดแทนใจของคนที่อยู่หน้างานนะไม่ไม่ไม่ได้แบบดราม่าอะไรทั้งสิ้น ก็ ให้ประชาชนเป็นผู้ที่ เลือกมุมนั้นนะครับเลือกมุมนั้นเวลาผมพูดอะไรเนี่ยผมจะพูดในมุมของที่ผมอยู่แค่นั้นนะครับเพราะว่าไม่งั้นจะเป็นการละลาบละล้วงแล้วก็เป็นการที่แบบว่า เออ คนอื่นเขาก็ทำอยู่ไม่ใช่มึงทำคนเดียวอย่างนี้เนี่ยเขาจะด่าเราได้นะแต่ผมพูดแค่มุมนี้พอแต่ถ้าพูดในมุมของหน่วยงานรัฐเนี่ยก็จะให้ประชาชนเขา เขาเห็นเองนะเป็นอย่างนี้มากกว่านะครับเราควรจะพัฒนาแบบ ที่ไม่ใช่แค่แบบ นามธรรมอ่ะมันควรจะเป็นรูปธรรมแล้วเป็นหลายๆอย่างที่มันแบบที่ให้ประชาชนตัดสินดีกว่าไม่ใช่ให้ ไม่ใช่ให้หัวหน้ากองหัวหน้ากรมมาตัดสินอ่ะอันนั้นมันมันอยู่มันเป็นรางวัลภายในกรมไงรางวัลที่ดีที่สุดเนี่ยในฐานะหน่วยงานรัฐที่ช่วยประชาชนเนี่ยต้องให้ประชาชนตัดสิน นะครับต้องให้ประชาชนตัดสินไม่ใช่ให้ใครคนใดคนหนึ่งแล้วก็ดึงกันไปพวกใครพวกมานะอันนั้นนะมันมันไม่ work ไงนะในมุมเนี้ยผมว่ามันมันมันต้องพูดเรื่องจริงนะผมอาจจะต้องโดนด่าหรืออาจจะโดนตำหนิอะไรก็แล้วแต่แต่ผมว่าผมพูดในมุมประชาชนเท่านั้น ผมเห็นมาตลอดนะในพื้นที่ภัยพิบัติเนี่ย ว่าเราเจออะไรบ้างเราเห็นอะไรบ้าง เรา เราเรียนรู้ความเจ็บใจในเรื่องของสิ่งที่เราเห็นแล้วมันแบบมันไม่ใช่วะทำไมมันต้องเป็นแบบนี้วะ ทำไมไม่เต็มที่กว่านี้วะทำไมมันต้องเลิกตรงหรือว่ามันแบบมัน ถ้าเกิดไม่มีอาสานะ ถ้าเกิดไม่มีอาสาสมัครแบบพวกเราเรานะไม่ใช่แค่ผมนะ อาสาทั่วไปในกลุ่มจิตอาสาอะไรก็แล้วแต่นะ ผมว่านะเจ๊ง เจ๊งนี่หมายถึงว่าคนที่มีหน้าที่โดยตรงที่กินภาษีประชาชนโดยตรงนะ กูว่าโดนถลกหนังหัวแน่นอนเลยแต่นี่ดีที่มีอาสาไงมาบรรเทาอ่ะเขาเลยยังลืมไปว่าอ๋อเออ ถูกไหม ถูกป่ะ เพราะมีคนอื่นมา support ให้ไงใช่ป่ะแล้วตัวเองก็นั่ง เช็คชื่อป่ะ เนาะจริงๆน่าจะลงมาบริหารจัดการแบบ สัพพะกำลังแล้วก็แบบ เยอะแยะคนเยอะแยะ เจ้าหน้าที่อ่ะ ใช่ป่ะ ที่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันจะมีหน่วยงานนะมันไม่ใช่แบบ ทั้งหมดจะเป็นแบบนั้นนะ มันมีทั้งคนดีและคนไม่ดีอยู่ในสังคมมันมีทั้งคนขยันและคนขี้เกียจมันมีทั้งคนจิตอาสาอะไรมากมายอยู่ใน สังคมหน่วยงานฉะนั้นเนี่ยที่ผมพูดผมพูดภาพรวมๆแต่ไม่ได้หมายความว่าหน่วยงานจะไม่ดีนะมันยังมีคนที่เสียสละทุ่มเทก็เยอะเนอะแต่เขาอาจจะไม่ได้อยู่ในหน่วยของอำนวยการหรือมีอำนาจพอที่จะสั่งการได้เขาก็เป็นแค่ เจ้าหน้าที่รัฐตัวเล็กๆที่ต้องรอนายสั่งเท่านั้นเองนะครับอันนี้เราพูดในหัวอกของลูกจ้างทั้งชั่วคราวและประจำแล้วก็ คนที่ตั้งใจดีเนอะเราไม่ได้แบบว่ากันไปเหมาเข่งนะไม่เอานะครับ